โอเคครับขอกราบสวัสดีกันด้วยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น map มันชื่อ map อะไรนะ Retail Tycoon ปะ อ่ะผิดอาจถูกขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอมาอัปเดตก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ผมได้ทำการ เหมือนไม่มั่นใจ ผมได้ทำการนี่ครับ เพิ่มที่จอดรถนะครับมาหนึ่งที่นะฮะ แล้วก็เหมือนจะขยายร้านแล้วก็เพิ่มนะฮะ แล้วก็คุณจำ part ที่แล้วผมบ่นได้ไหมว่ามันมีโจร ผมก็เลยทำการตัดปัญหาโดยการจ้างการ์ดนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าการ์ดผมไปไหนนะ การ์ดผมอยู่นั่น เดี๋ยวผมจับโจรนี้ดีกว่า มันมาขโมยของแน่ โอเค รู้สึกว่านะ แล้วตอนนี้ครับผมเนี่ย ในร้านค้าผมเนี่ย การันตีผมขอใช้คำผมนะ ราคาผมเนี่ยการันตีว่าต้องว่าได้เงิน 1,000 บาทแน่ทุกๆ1คัน รถทุกๆ1คันการันตี 1,000 บาทประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยประมาณตี้หนึ่งเนี่ยการันตี 1,000 บาท เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ เดี๋ยวทำการทุบตรงนี้ทิ้งแล้วก็ขยายนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแคชเชียร์ทิ้งนะฮะ แล้วก็ เพิ่มของนะฮะ ผมบอกเอ้ยทำไงให้ได้เงินเร็วๆ ง่ายๆครับ คุณแค่วางไอ้เจ้าตัวเนี้ยครบ4อัน แค่นั้นแหละครับ คุณแค่วางไอ้สล็อตเนี้ยครบ4อันแค่นั้นนะครับ คุณก็จะทำการ ลูกค้าก็ทำการซื้อแต่นี้ของคุณครับ แล้วก็มาจ่ายเงิน แค่นี้ง่ายมากนะฮะ โอ <coughs> เค เดี๋ยวผมขอทำการไปเพิ่มสินค้าก่อนนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าโจรเนี่ยมันไอ้นี่อย่างหนักเลย หรือว่าผมต้องซื้อนี่วะ ผมลืมบอกนะว่ามันมีเนี่ยเครื่องหนึ่งเว้ย เดี๋ยวผมหาก่อน อยู่ไหนว่ามันอยู่แถวๆนี้ นี่ กล้องวงจรปิดอ่ะ มันคือที่ผมลองดูนะว่ามันจะช่วยอะไรเราหรือเปล่า ถ้าเราถ่ายมุมนี้กับมุมนี้ ถ้าเป็นนี้เป็นมุมอับ เราจะเห็นได้มุมอับตลอดทั้งมุมนะ หรือว่า ผมว่าเรายังไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยว วิธีการแก้ปัญหาของเรา เดี๋ยวเราจ้างการอีกคนโอ้อ่ะฮะ เดี๋ยวให้มันทำงานด้วยกันเลย โอ้โห ดูที่การทำงานไหม เฮลโลการ์ด ทำอะไรอ่ะ คือทำไมไม่จับอ่ะ อ๋อแล้วมันต้องทำไงถึงให้มันจับอ่ะเอาไม่ใช่ว่าถ้าเราเพิ่มการ์ดแล้ว ต้องมันจะจับโจรให้เราอัตโนมัติเลยเหรอ ตอนนี้นะผมสงสัยมานานแล้วไอ้ตรงนี้มันคืออะไร เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆร้านนะครับผมนะ แล้วอ๋อ อุ้ย เป็นราคารถเหรอ 5,000 7,500 10,000 15,000 30,000 50,000 60,000 200 โอเค โอเค รู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับไอ้พวกรถบรรจุนะฮะเพราะว่ารถหนึ่งคันเนี่ยมันสามารถบรรจุได้300ความเร็วในความเร็ว60นะฮะได้ speed สูงสุดได้95หรือเปล่าเต็มถังด้วย รู้สึกว่าของเราจะหมดว่ะ ของเราหมดง่ายนะ โอเคเดี๋ยวผมซื้อสต็อกไปตุนก่อน คือเกมนี้มันต้องเล่นอย่างนี้แหละนะฮะก็เราถึงจะรุ่งนะฮะถ้าเราเล่นแบบปัดๆนะมันก็ไม่รุ่ง มาแล้วครับสต็อกสต็อกสต็อกอย่าพึ่งบน สต็อกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวพนักงานนะพนักงาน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  hello พนักงานอันนี้ restock แล้ว โอเค restock โอเคทำดีมากโอเค คือ อะไรมันคืออะไรวะอ๋อที่ใส่เสื้อผ้าอันนี้ เอ้ยโจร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 อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โห เชี่ยกาดมันทำงานบ้างมั้ยเนี่ย อ่ะผมว่าเดี๋ยวผมลองไล่กาดออกดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่รู้นะครับว่ากาดมันทำอะไรได้บ้าง โอเคไล่กาดออกก่อนเพราะว่าผมยังไม่รู้ไงว่ากาดมันทำอะไรได้บ้าง เมื่องานมีหวังอ่ะผมธุรกิจผมเจ๊งละลายหนักกว่าเดิมแน่ เพราะแค่นี้กาดมันก็ไม่ช่วยอะไรแล้วไม่ช่วยทำมาหากินเลย โอ้หวังว่าคงไม่มีโจรบุกมานะ อ๋อฮะรู้สึกโอ้โหผู้หญิงใจเย็นผู้หญิง โอ้สินค้าละหมดรัวๆเลยว่ะ ต้องแก้ปัญหานี้ก่อนเมื่อถ้าผมไปมาไปมารัวๆนี่รับรอง อันนี้แน่20 20ป่ะ พนักงานเพิ่มทีละสต็อกก่อนไม่งั้นเละแน่นอน เอาพนักงานเพิ่ม คือบางทีพนักงานมันไม่รู้ใจเรา นะฮะว่าเราต้องการให้มันเพิ่มสต็อกไหน ไปพนักงานเพิ่มสต็อกนี้พนักงาน ฮัลโหลฮัลโหลพนักงานพนักงานเพิ่มสต็อก
<laughs>
เคอันนี้มีทุกอย่างโอเคอันนี้ไม่มีเนื้อแย่จัง อย่างน้อยตอนนี้ร้านผมก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่าง แล้วนะฮะก็ โห คือ คนในนี้เว้ยมันต้องการไอ้นี่กันส่วนใหญ่มันต้องการเนื้อซึ่ง ผมเนี่ยเป็นไม่ใช่ เป็นร้านอันนี้ตั้งแต่มานานแล้วคืออะไรเอ่ย อ่ะฮะวางแป๊บอันนี้คืออะไรอ่ะ พนักงานเพิ่ม อันนี้พนักงาน โอเค อย่างที่คุณเห็นได้ไปนะครับเมื่อกี้ผมแบบพยายามจะขู่เว้ยเพราะว่ามันแบบจะเพิ่มนี่อย่างเดียวเลยเว้ยมันจะเพิ่มไอ้สล็อตนั้นซึ่งผมต้องการมันเนื้อเพราะว่า คนที่ผมดูเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ต้องการเนื้อกันเว้ยอาหารกูเพิ่มเนื้อมึงเอาไอติม มึงตามมากับกูไหม นี่เว้ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมันต้อง โอ้ยไม่ได้ไม่ใช่มันเถอะโอเคเห็นปะคนส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องการเอาเฮ้ยเนี่ยคนส่วนใหญ่มันต้องการเนื้อนะฮะที่ผม AFK ไปเนี่ยคือคนไม่ต้องการเนื้อกันส่วนมากมันจะเอาเนื้อนะฮะผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมมันถึงเอาเนื้อเอาอย่างอื่นไม่ได้เหรอ โอ้เป็นการขาย เครื่องดนตรี โอ้ อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะ ทูบาอันนี้ทูบาอันนี้ แซกโซโฟนป่ะ ไม่รู้อ่ะแบบ คือที่ผมอยากรู้เพราะว่าแทมเป็ดไอ้นี่แทมเป็ดใช่ผมเป่าอยู่ไอ้เครื่องนี้ ไปเลยแทมเป็ดลูกพ่อ นี่ไงอันนี้ก็ทูบาใช่อันนี้ก็แซกโซโฟนอ่ะฮะอันนี้ก็พี่ใหญ่ ฟูฮอนโอเค ทู เอาเป็นแทมเป็ดดีกว่าเพราะผมชอบแทมเป็ดมากกว่าทูบา แทมเป็ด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 อยู่ไหนจ๊ะนี่ปะ โอ้โห เห็นราคาแล้วไม่ปวดใจ หนึ่งเครื่องเท่าไหร่ว่ามาหนึ่งเครื่อง500สองเครื่อง1,000พี่ครับพี่ครับใจเย็นครับพี่ไอติมผมแค่หมด เพิ่มไอติมดิ โอเค เพิ่มเนื้อต่อโอเค สินค้าก็เริ่มหมด สินค้าก็เริ่มเอาออสต็อก โอ้พี่ครับพี่ครับอย่าเพิ่งเดินไปครับพี่ดนตรีเครื่องดนตรีผมเนี่ยแถมเมาส์ให้ด้วยนะครับพี่สนใจไหมครับพี่ถึงแม้ไม่จะแถมเมาส์ทุกร้านเลยครับพี่คุยกันก่อน เจครับเจสนใจซื้อเครื่องดนตรีผมไหมครับก็ซื้อมานะครับก็เอาไปเป่าดีมากเลยนะฮะ มีชอบปล่อยน้ำลายนะเจ๊ อ๋อพี่เสดครับดนตรีผมเนี่ยทำเป็ดผมเนี่ยเป็นทำเป็ดรุ่นพิเศษนะฮะก็สนใจหยิบซื้อกันได้นะฮะก็ราคาไม่แพงครับเครื่องละ 5,000 ครับพี่ ผมลดให้พี่สุดๆนะ500ป่ะพี่ผมขาดทุนเลยนะ เครื่องดนตรีกู <laughs> เครื่องดนตรีผมเนี่ยจะอยู่ในเอซักอีกีตาผมจะรอดูมันเลย ขาดทุนชิบหาย ไม่ใช่เครื่องดนตรีกูขาย50เวียง ยังได้ตอนเนี้ย โอ้400นี่ก็สนใจเป็นคอไอ2ไหมครับก็ โอ้โห ได้ มาดิอ่ะได้ต้องการปะล่ะ อ่ะวางให้แล้วอย่าเพิ่งเดินหนี อ่ะถ้าผมขายเครื่องดนตรีออกคลิปนี้จบ บอกแค่นี้ถ้าผมขายเครื่องดนตรีออกคลิปนี้จบบอกเลย ไม่ว่าจะกี่นาทีแค่เครื่องดนตรีนี่คลิปนี้จบเลยอ่ะ ผมว่าผมได้ภารกิจแล้วการเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีเราต้องมีเป้าหมายในคลิปผมมีเป้าหมายแล้วขายเครื่องดนตรีให้ออกแค่1ชิ้น แค่นั้นคือจบ อะไรวะ The stock is a full m คืออะไรอ่ะมันน้อยเกินไปเหรอ ทำไมอ่ะ คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์ The stock เอา full อ่ะมันคืออะไรผมไม่เข้าใจเอา full อ่ะ เอา full ถ้าจำไม่ผิดแปลว่าต้องไม่ทันสเตท โอเคครับผมรู้แล้วครับว่าเอาฟูแปลว่าอะไรนะครับ เอาฟูนะครับถ้าแปลเป็นภาษาสุภาพนะครับจะแปลว่าแย่มากแต่ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านก็ ฮิมากนะฮะก็ ห่อเอียนั่นแหละนะฮะก็มันก็ นะเฮ้ยหรือว่าผมว่าเราต้องการเพิ่มเครื่องดนตรีเว้ย ผมเชื่อ เราคุณเชื่อผม เราแค่เพิ่มเครื่องดนตรีทุกคนก็จะมาซื้อที่ร้านค้าเรา แล้วเราก็หลอกขายมัน ทูบาเนี่ยต้องออก เฮ้ยแถวนั้นดนตรีออกแล้ว เฮ้ยเครื่องดนตรีออก We are the champ ตอนนี้ภารกิจของเราก็ได้สำเร็จเป็นที่1/2แล้วแต่ก่อนที่จะสำเร็จมากกว่านี้ผมนั้นต้อง เปลี่ยนเป็น 2,000 บาทเลยเหรอ โอ้มันจะกึ่งแพงมันก็ไม่แพงนะ ตอนนี้ผมได้ภารกิจแล้วนะครับเป้าหมายของผม เรามายืนแช่ดิ เปิดตอนนี้ก็เปิดบริการครับมาได้ครับโอเคตอนนี้ผมได้เป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายของผมคือวันนี้นะที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะฮะว่า เป้าหมายของผมนะครับคือการ เพิ่มและก็ขยาย นะฮะแล้วก็เปลี่ยนนะครับเครื่องคิดเงินซึ่งตอนนี้ทำสำเร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ภารกิจใหม่ Object เมื่อกี้ครับที่แอดมาใหม่ก็คือขายเครื่องดนตรีให้ออกแล้วก็ออกไปแล้วนะฮะ ออกไปแล้วเช่นกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควร แล้วนะที่ผมจะต้อง ปิดคลิปนะฮะเมื่อนั้นคลิปมันจะนานเกินไปนะฮะผมเดี๋ยวผมรอดูก่อนอัดกี่นาทีแล้วภาพกระตุกไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมเปิด2จอ โอเคตอนนี้เราอัดไปทั้งหมด34นาทีก็ถามว่านานไหม นานนะคลิปแรกผมอัดแค่ประมาณ30 32นาทีเองอันนี้แค่34แล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอให้ครบ35แล้วกันแล้วค่อยปิดคลิปนะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ทำไมอ่ะจะเอาเลขสวยอ่ะ <laughs> ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็ แนะนำผมได้นะว่าให้ผมทำอะไรบ้างผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่มาคอมเมนต์ของผมนะคะก็สำหรับนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ